เคครับ เดี๋ยวเราจะมา unbox หมวกดราก้อนบอลกันนะฮะ อันนี้เป็นของโงกุลนะครับ เอาครับ เปิดเลยครับ อ่า เอาขึ้นมาเลยครับ อ่า เอาขึ้นมาลงก่อน อ่า ขยับกล่องออกมานิดนึง โอเค มาก็จะเป็นถุงผ้าใช่ไหมครับ ลายดราก้อนบอล Z นะฮะ โอเค แกะถุงผ้าออกมาเลย โอเค โอ้โห นี่หมวกลายอะไรนะครับ
โงกุนครับ
โอ้ งอคุณไหนหันรอบๆให้ดูหน่อยครับ โอ้ สวยมาก หันกลับมาหน่อย อ่า โอเค หงายให้ดูหน่อย โอ้ย มีตัวปลดล็อกฉุกเฉินด้วยนะฮะ สวยมาก อ่ะ เอาครับ ลองใส่ดูหน่อยครับ โอ้ มีการ์ดแท็บด้วยนะครับ มีแท็กด้วย โอ้โห สวยมากครับ โอเค หันหัวรอบๆหน่อย โอเค หันกลับมาครับ หันข้างนู้นด้วย โอเค เสร็จแล้วนะครับ การ unbox ไปแล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ